พบกันอีกครั้งแล้วนะคะกับ LK AUTOTrade Premium Used Car ที่จะมาอัปเดตรถหรูรถสวยให้ทุกคนได้ดูกัน และในวันนี้เราอยู่กับเจ้า Porsche Cayenne E-Hybrid Coupe เจ้า Porsche Cayenne E-Hybrid Coupe คันนี้มีความสวยหรูที่โดดเด่นมากเลยค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงหน้าที่มีเส้นสายขึ้นมาแบบนี้นะคะทำให้เห็นความดีไซน์ชัดมากขึ้น และเป็นสีที่พิเศษเรียกว่าสีเครยอนนั่นเองค่ะ ตามมาด้วยค่ะ ไฟที่บอกว่าเป็นออปชันพิเศษสุดๆกับ Porsche นะคะ นั่นก็คือ PDLS นะคะ หรือว่า Porsche Dynamic Light System ที่สามารถปรับมุมมองสูงต่ำนะคะ ได้ดีมากและยังมีไฟ Daylight ถึง 4 ดวงอีกด้วย ด้านข้างนะคะ ก็จะสามารถส่องสว่างในกรณีที่เราเลี้ยวเพื่อเพิ่มมุมมองการมองเห็นที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และล้อของเจ้า Porsche Cayenne E-Hybrid Coupe คันนี้มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 22 นิ้ว 911 Design RS Spider ที่มาพร้อมกับแบบสี Diamond Cut นะคะ และก็มีดิสเบรกสีเขียวนีออนสวยงามและเท่มากๆค่ะ กระจกมองข้างเป็นแบบสีดำด้านทำงานปรับด้วยระบบไฟฟ้า และยังมีฟังก์ชันเพิ่มมาพิเศษนั่นก็คือ Lane Change Assist นั่นเองค่ะ ที่ป้องกันเราระหว่างจะเปลี่ยนเลนนะคะ จะมีไฟแจ้งเตือน 3 จุดแบบนี้ที่ด้านข้างของกระจกนะคะ ตามมาด้วยประตูด้านข้างค่ะทุกคน เปิดปิดด้วยระบบ Soft Close นั่นเองค่ะ นุ่มนวลและก็ลงตัวมากๆด้วย และเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูด้านหลังกันค่ะ และอีกหนึ่งจุดนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นความเซอร์ไพรส์ของเจ้ารุ่นนี้เลยนะคะ นั่นก็คือสปอยเลอร์หลังนั่นเองค่ะ กับ Active Rear Spoiler ที่เขาจะยกการทำงานขึ้นมาเป็นแบบอัตโนมัตินะคะ เวลาที่เราขับเคลื่อนด้วยความเร็ว สปอยเลอร์ด้านหลังเขาก็จะยกขึ้นมาอัตโนมัติแบบนี้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพามาดูภายในกันบ้างค่ะ เอาละค่ะทุกคนเราพามาดูภายในกันบ้างนะคะ เริ่มกันที่พวงมาลัยกันก่อนเลย พวงมาลัยนะคะ มาพร้อมกับระบบ multifunction สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง 4 โหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น e-power hybrid sport หรือว่า Sport Plus นั่นเองค่ะ หน้าจอของเขานะคะ ตรงกลางจะเป็นอนาล็อกนะคะ และด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเป็นแบบดิจิตอลที่ผู้ขับขี่สามารถปรับฟังก์ชันได้หลากหลายเลย ดูทันสมัยตอบโจทย์มากๆเลยค่ะสำหรับแฟนคลับที่ชื่นชอบ Porsche นะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะกับตัวนาฬิกานี้นะคะ หรือว่า Sport Chrono Package ที่มาพร้อมกับราคา 300,000 บาท เรียกว่าไม่มีไม่ได้เลยนะคะ คอนโซลด้านหน้านี้นะคะ มีความเรียบง่ายแล้วก็ ดูดีนะคะ เพิ่มฟังก์ชันการใช้งานมาให้อย่างครบครันค่ะ กับหน้าจอที่ยาวแล้วก็เพิ่มไอคอนรองรับ Apple CarPlay มีเดียสำหรับการฟังเพลง โทรศัพท์ หรือว่ารวมไปถึงหลากหลายฟังก์ชันที่ให้เราได้เลือกใช้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจสามารถนัดหมายเข้าชมรถตัวจริงได้ที่ LK AUTOTrade Premium Used Car ได้ตาม Line แอดด้านล่างนี้เลยค่ะ ซึ่งโชว์รูมของเราอยู่ใกล้กับสนามบินดอนเมือง และติดกับ BTS คูคตห่างแค่ 200 เมตรเท่านั้น และในวันนี้อันต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ